พาขึ้นทางด่วนครับท่านผู้ชม อันนี้เรียกสายบางใหญ่นะครับ กาญจนบุรี เอ็ม แปดสิบเอ็ด ทางเข้า ผมเรียกว่านครชัยศรีแล้วกันครับ ตรงนี้นะครับ นครชัยศรีอ่า ข้างหน้าก็จะเป็นด่านเก็บเงินค่าผ่านทางนะท่านผู้ชม ก็ทางเข้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะเป็นสองเลน แล้วก็จะมีอีกสองเลนมาร่วมด้วยนะ นี่สองเลนมาร่วมด้วย ก็จะเป็นสี่เลน ขี่เข้าไป ก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ มั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนาะ เอ็ม โฟร์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นด่านเก็บเงินนะด่านเก็บเงิน แต่ยังไม่เปิดใช้การ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ ถ้าบางใหญ่ขึ้นสะพานนะ ถ้ากาญจนบุรีอ่ากาญจนบุรีชิดซ้าย แล้วก็จะไปเส้นกาญนะ เพราะว่าเราจะไปลงด่าน อ่าตรงนครปฐมนะ เราจะลงไปเพื่อไปพะเนียงแตกครับพ่อแม่พี่น้องไปพะเนียงแตก ขับไป อันนี้เราจะไม่ตัดต่อนะ เราจะปล่อยยาวไปเลย ชมบรรยากาศสองข้างทางเนาะ บรรยากาศก็ไม่ได้มีวิวมากมายเลยหรอกท่านผู้ชม ก็จะเป็นท้องไร่ท้องนาเนาะ แล้วก็บ้านของประชาชนที่อยู่รายรอบซ้ายขวา แล้วก็เขาจะเปิด อ่าวันเสาร์อาทิตย์นะ ที่ผมเข้าใจนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเปิดวันอื่นด้วยหรือเปล่า แต่สำหรับผมผมเห็นเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะนะครับ วันอาทิตย์เนี่ยน่าจะลามไปถึงจันทร์ตอนเช้าเลยแหละ ผมเห็นเปิดแต่ยังไม่ปิดเนาะ แต่ไม่รู้ว่ากี่โมงน่าจะแปดเก้าโมงมั้งน่าจะนะ อันนี้ไม่ชัวร์จริงๆ ใครมีข้อมูลแชร์ความ คิดเห็นแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องลงให้ด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะประมาณตอนเช้าๆของวันจันทร์ก็น่าจะยังไม่ปิดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปิดเก้าโมงหรือเปล่า อันนี้ก็เขาบอกว่าป้ายกำกับนะครับ ห้ามวิ่งเกินแปดสิบทั้งสามเลนเลยนะ เพราะว่าถนนมันยังไม่ส่งมอบมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็อาจจะมีการก่อสร้างข้างทางบ้างนะครับ หรืออาจจะมี สิ่งกีดขวาง หรือถนนยังไม่พร้อมนะครับ เขาก็เลยให้วิ่งแค่แปดสิบนะครับ แต่รถแต่ละคันนะครับ น่าจะเกินแปดสิบหลายคันอยู่ครับ แต่ไอคนที่วิ่งแปดสิบก็มีนะ ไอคันที่เกินก็มีนะครับ ผมก็วิ่งแปดสิบแล้วกันเนาะ ไปเรื่อยๆ วิ่งตรงไปเลยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ เราก็จะใช้ cruise control นะ เราขี่ Isuzu D-Max นะครับ มันจะมี cruise control ครับ แล้วก็ใช้ไปแปดสิบนะครับ วิ่งแปดสิบล็อกตลอดเลย เราจะวิ่งสายสุดนี้แหละ เพราะว่า เราจะไม่ยุ่งเลนกลางกับเลนซ้ายของเขานะ เพราะว่า ไอ้นี่ก็ตัวกลางก็เร็ว ไอ้ขวาก็ด่วนนะครับ ไอ้เรามันรถเต่าเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ รถไม่เต่าแล้วครับเป็นคนขับมาเต่านะครับ ก็จะมีป้ายบอกระยะทางนะครับ บอก ระยะทางน่าจะไม่บอกมั้งบอกแค่ ป้ายไปไหนนะครับ มีนครปฐมการนะครับ อ่า แล้วก็เขาผ้าปิดไว้นะแต่แต่ก็มองเห็นอยู่นะครับ เออ เส้นเก้าหนึ่งนะอันนี้แปดหนึ่งนะเส้นเก้าหนึ่งใช่ไหมเพชรบุรีชะอำใช่ไหมอ๋อ นะครับ น่าจะเก้าหนึ่งแหละนะครับถ้าผมมองไม่ผิดนะตะข่ายมันบังนะพ่อพี่น้อง อ่าไปชะอำเดี๋ยวนี้ชะอำก็มีทางด่วนแล้วเนาะใช่ไหม เออมีทางด่วน ก็จะไปกันง่ายขึ้นขึ้นทางด่วนก็ถึงชะอำเลยเนาะก็ไปเที่ยวกันส่วนตัวผมผมก็เดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือผมนะไปชะอำมาแล้วนะครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี ก็ร้านอาหารก็อร่อยนะครับ ก็เพื่อนบ้านน่ารักนะครับลองลองไปเที่ยวดูนะครับชะอำหาดสวยนะครับอาหารอร่อย ที่พักก็สะอาดสะอ้านนะครับ ก็ลองไปพักดูนะครับลองไป ไปเช้าเย็นกลับก็ได้ครับไม่มีน้องชะอำน่าเที่ยวมาก ทะเลสวยๆนะครับอ่าหาดทรายสวยๆนะครับก็มีถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะมีสปีดโบ๊ทด้วยนะครับสปีดโบ๊ทแล้วก็ให้ขี่ม้าด้วยมั้งนะครับขี่ม้าด้วย ขี่ม้าน่าจะสองร้อยหรือสามร้อยเนี่ยผมเคยถามเลยผมลืมนะครับ ก็ไปสอบถามหน้างานเราได้นะครับขี่ม้าก็จะมีพี่เลี้ยงคอยจูงม้าเราเราก็ขี่ไปนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ถนนที่ สร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่ก็จะไม่ได้เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับพี่น้องก็จะมีรอยต่อนะครับอ่ากุกกักกุกกักอยู่นิดหน่อยนะครับ อันนี้รอยเบรกหรือเปล่านะครับอืมน่าจะเบรกน่าจะหลับในหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ทางตรงระยะยาวก็ระวังหลับในไว้ด้วยไว้พี่น้อง ก็ เส้นนี้ไม่มีปั๊มน้ำมันมั้งถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะไม่มีปั๊มน้ำมันแต่ห้องน้ำนะ เอ่อมีหรือเปล่าใครมีข้อมูลแชร์มาบอกได้นะครับผมไม่กล้าคอมเมนต์นะว่ามันมีห้องน้ำหรือเปล่านะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับที่ผมขี่มาที่ผมยังไม่เจอห้องน้ำนะหรือว่ามันจะอ่าอยู่แถวบางใหญ่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะใครมีข้อมูลแชร์มาบอกด้วยนะครับ ก็ขี่ไปก็จะมีป้าย บอกระยะทางนะครับ อ่าบอก ความเร็วห้ามเกินแปดสิบก็จะมีกล้องนะครับไม่รู้กล้องอะไรบ้างนะครับกล้องเต็มไปหมดเลยนะครับกล้องซ้ายขวาอ่ะดูบรรยากาศสองข้างทางมากนะครับ นี่ก็สวยงามอีกแบบนะครับอ่ะดูฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้อ่าเราจะหันไม่ค่อยหันนะหันเร็วเดียวเพราะพี่น้องเวียนหัวนะครับ อ่าฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมี บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะ ก็วานไป อันนี้คันนี้น่าจะวิ่งแปดสิบเท่ากันกับผมบ้างเนี่ย น่าจะวิ่งเจ็ดสิบกว่าหรือเปล่าผมผมแซงได้น่าจะเจ็ดสิบกว่าเนาะ ตอนตัวผมวิ่งแปดสิบนะตอนนี้วิ่งแปดสิบอยู่ แล้วก็จะค่อยๆขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่า ถ้าถ้ามันเสร็จหรือส่งมอบหรือว่ามันเก็บค่าผ่านทางผมว่าน่าจะวิ่งร้อยยี่ได้บ้างเส้นนี้นะครับน่าจะนะน่าน่าจะวิ่งร้อยยี่ได้นะครับ ก็ กาญจนบุรีก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะส่วนตัวผมก็ไปกาญจนบุรีมาหลายรอบแล้วนะครับก็ไปสะพานมอญก็ไปนะครับที่ผมจำได้ ก็ ทีแรกว่าจะตักบาตรตอนเช้านะครับมีเช่าเอ่อถ้าอะไรอะไร ให้เช่าชุดนะครับให้เช่าชุด แต่เราก็ไม่ได้เช่านะครับเราไปเช้าเย็นกลับสไตล์เรานี่ไม่ชอบค้างคืนนะครับไม่ใช่อะไรหรอกครับเสียดายค่าโรงแรมครับผมเสียดายค่าอ่าเขาเรียกโฮมสเตย์ป่ะอ่าที่พักนั่นแหละเขาเรียกอะไรก็แล้วแต่ผมเสียดายค่าพักนะครับก็บางคนไปนอนในบรรยากาศนะครับ แต่ที่พักสะอาดสะอ้านนะนะครับผมเคยคิดจะไปจองอยู่ผมเข้าไปดูสะอาดสะอ้านนะครับแถวสะพานมอญเนี่ย อาหารก็อร่อยนะครับลองไปดูนะครับ เราก็ ขี่มาได้สักระยะแล้วนะครับ ก็จะ มันจะมีป้ายบอกระยะทางนะเดี๋ยวเราขี่ไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่ เขาบอกว่านครปฐมสิบสามกิโลนะครับกาญหกสิบสี่นะครับจากตรงนี้ไปก็จะถึงกาญจนบุรีหกสิบสี่กิโลนะครับ ก็เป็นเป็นมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยแหละครับ ยาวไปเลยนะครับผม ส่วนตัวผมเองเนี่ย ยังไม่เคยใช้จนสุดทางนะ ยังไม่เคยใช้จนสุดทางว่ามันสุดตรงไหนอะไรยังไงผมจะลงแค่ด่านตรงพะเนียงแตกนี่แหละนะครับมันจะมี เขาเรียกว่านครปฐมขาเข้าหรือขาออกเนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะขี่ไปเรื่อยๆเลยจนถึง ปากทางออกเลยนะครับ พะเนียงแตกเนี่ยวัดหลวงพ่อทาใช่ไหมแต่ผมว่าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ เกจิอาจารย์ดังนะ ท่านดังมากนะครับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยทั่วประเทศโอ้โหเยอะแยะมาสักการะบูชานะครับ ก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นวัดตะก้องนะครับวัดตะก้องนี่ไม่รู้ว่าหลวงปู่อะไรนะครับแต่ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเนาะจำชื่อไม่ได้ใครจำชื่อได้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ก็เราวิ่งนี่ป่ากล้วยป่ากล้วยป่ากล้วยปลูกขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่า ชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับก็จะมีต้นกฐินนะครับใครที่อ่า มีที่ดินติดกับไอ้ทางด่วนเนี่ย นะครับ มีกฐินให้เก็บขายก็ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อไหมน่าน่าจะมีคนซื้อแหละนะครับแต่ถ้าขายไม่ได้ก็กินเองนะครับตำส้มตำ แล้วก็ อาเม็ดใส่เนาะ อาเม็ดใส่ นี่ ขับไปอ่ะมาดูสะพานกันว่างานเขาเก็บเนียมไหมท่านผู้ชมดูเองนะเนี่ยทางขึ้นสะพานรอยต่อว่ามันจะเนียมไม่เนียมอ่ะดูเอาเองนะครับ อ่ามันจะดังกึกๆนะครับอ่า นี่ได้ยินเสียงใช่ไหมท่านผู้ชม อ่านี่บ้านสร้างขายข้างล่างนะครับโอ้น่าอยู่ครับน่าอยู่ เห็นแต่หลังคานะครับเราขึ้นมาบนสะพานเนาะข้างล่างจะเป็นบ้านสร้างขาย ทรงก็ สไตล์ปัญญาแหละครับเดี๋ยวเราให้ดูนี่ โอ้นะครับ ทรงปัญญา ก็เขาบอกว่าทางออกสองกิโลนะครับ อ่าทางออกสองกิโล ดอนตูมนครปฐมนะครับ ดอนตูมนครปฐมสามเจ็ดห้าก็จะเป็นถนนหลวงนะครับ เส้นสายเจ็ดอ่าสามเจ็ดห้านะครับ บรรยากาศดีนะครับกาญจนบุรีช่วงนี้ใครจะไปเที่ยวกันนะครับก็มาได้แต่ด่านบางใหญ่เลยนะครับ บางใหญ่ขึ้นมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถึงกาญจนบุรีก็ ไปเที่ยวหลายที่นะ น้ำตกอะไรเอ่ยน้ำตกที่อยู่การน้ำตกไซโยกน้อยใช่ไหมน้ำตกไซโยกใช่ไหมผมจำผิดขออภัยด้วยนะครับ เออแล้วก็จะมีล่องแพด้วยเนาะสำหรับสายสายอ่าล่องแพก็ไปเที่ยวกันได้กาญจนบุรีเนี่ย มีที่ล่องแพเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเคยไปแต่สะพานมอญนะครับที่แรกว่าจะไปเที่ยวรถไฟสายมรณะนะครับเมียบอกว่ามึงเก็บเงินไปเที่ยวที่อื่นดีกว่าไป ไปดูทำไมรถไฟไปเที่ยวน้ำตกไซโยกดีกว่าเขาบอกอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไปสักที่แหละครับ ก็ไม่รู้ว่า ไม่มีเวลาด้วยก็ขายของด้วยนะครับ ส่วนตัวก็ขายหอมกระเทียมนะครับพ่อพี่น้องขายหอมกระเทียมก็อยู่ในนครปฐมนี่แหละครับ ขายชิวๆอ่าข้างหน้าก็จะเป็นทางออกแล้วเนาะนี่ ที่เขาไม่ให้วิ่งเร็วก็เพราะว่านี่เขาก็ก่อสร้างทางเรื่อยๆนะครับ อ่างานตรงนี้น่าจะเป็นงานติดเหล็กนะครับ ติดเหล็กอ่ากั้นทางใช่ไหม นี่นะครับเขาก็ตั้งเสาไปเรื่อยๆ ก็งานเนี้ยบดีนะครับอ่างานเนี้ยบดีก็จะใช้เครื่องจักรเขาช่วยด้วย ก็แต่ยังไม่ได้ส่งมอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเขาให้วิ่งฟรีไปก่อน วันที่ สิบสาม ตุลาที่ผ่านมาเขาก็เปิดให้ใช้นะเขาเปิดเปิดให้ใช้ฟรีนะน่าจะทั้งเส้นแหละนะครับน่าจะทั้งเส้นแหละ อ่าเราต้องออกกันแล้วนะครับอันนี้ตบซ้ายออกแล้วข้างหน้าก็จะมีลูกศรบอกนะครับ อ่าดอนตูมนครปฐมนี่ดอนตูมนครปฐมแล้วก็จะชะลอความเร็วลงนะครับจากแปดสิบก็อ่าเหลือสักสามสิบ สี่สิบนะครับก็จะเข้าโค้งไป ก็จะขึ้นไปอันนี้เขาปลูกต้นไม้รอแล้วนะครับน่าจัดสวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถ้าจัดสวนนี่สวยเลยเนาะทำเป็นที่พักเนาะใช่ไหม เอ่อ ตรงตรงนี้ที่เยอะเลยนะครับที่เยอะเลยเนี่ยเขาปลูกแล้วนะครับเนี่ยปลูกต้นไม้ต้นอะไรไม่แน่ใจต้นคูณหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่าเขาก็ปลูก ปลูกไว้เพื่อทำเป็นที่พักหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่รู้ว่าเขาปลูกแล้วแหละนะครับ ปลูกแล้วแหละแล้วก็ข้างหน้าก็จะ ขึ้นสะพานก็จะวนๆหน่อยนะเนี่ยดูวนวนความโค้งของมันนะครับ ก็จะมีรถคันหน้านำเราไปคันหนึ่ง นี่นำเราไปคันหนึ่ง ขับขึ้นไปขึ้นไป ก็มีเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์เนี่ยหลายคนลงไว้นะครับอ่าน่าจะมีวิวที่ดีกว่าผมด้วยนะครับเพราะว่าบางคน เขาอาจจะใช้โดรนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาใช้โดรนหรือเปล่าแต่ภาพมุมสูงมุมกว้างโอ้เขาถ่ายสวยกว่าผมเยอะนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยใช้กล้องในโทรศัพท์ถ่ายนะครับมันก็อาจจะไม่ชัดเหมือนกล้องที่เขาเป็น professional นะครับเป็นมืออาชีพที่เขาตั้งใจ หารายได้จาก YouTube โดยตรงส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไม่ผ่านกฎ YouTube นะ ก็คือสะสมผู้ติดตามครบแล้วแหละนะครับเขาให้เอา สี่พัน ชั่วโมงผมได้แค่พัน สองพัน ชั่วโมงเองครับก็ยังไม่ถึงนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นข้างหน้าเราก็จะเป็นเขาเรียกอะไร เอ่อเพตอนหรือเปล่าอ่าอ่านว่าเพตอนหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เขาเรียก เอ่อเงินสดจะเป็นช่องสาม สี่ ห้านะครับอ่าช่องสองช่องนี้ก็จะเป็นช่อง M Flow นะครับ ช่อง M Flow ก็จะเป็นช่องอัตโนมัตินะครับผมไม่แน่ใจว่าเติมเงิน ในบัตรหรือในอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับพอเติมเสร็จแล้ววิ่งผ่านเราก็ไม่ต้องไปติดไอ้เก็บด่านเงินสดกับเขานะครับก็สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ข้างหน้าก็จะเป็นทางออกแล้วนะ เฮ้ยคนรีวิวเขาง่วงนอนทำไมพี่น้อง ขออภัยด้วย ถ้าเราจะลงพะเนียงแตกเราต้องอยู่ขวาสุดนะอ่าขวาสุดอย่างเดียวนะครับ มันมีสองช่องนะอย่าอย่าไปออกซ้ายนะครับ อ่าเราอยู่ขวาเท่านั้นอ่ามันจะมีสามช่องเห็นไหมเราก็จะอยู่ช่องที่ อ่าขวาสุดนะครับ ขวาสุดนี่ขับลงไป ใกล้จะถึงทางลงแล้วแหละถ้า อ่าจะไปนครปฐมคุณต้องออกซ้ายนะครับนี่เส้นข้างนอกนะครับ เส้นข้างนอกเลยนู่นเส้นข้างนอก ยกโทรศัพท์มองไม่เห็นนะครับ เส้นนครปฐม อ่าถึงทางลงแล้ว หน้าวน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 นี่ มันมีรถตามเรามาสักคันเนาะ เนี่ยเราจะปิดคลิปตรงวัดพะเนียงแตกนะพี่น้องก็เราก็จะจบคลิปไปละ หลายคนที่ เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ นี่ข้างหน้าเป็นซุ้มนะครับลงมา อันนี้ให้เป็นข้อมูลนะครับเพื่อความรู้นะครับไอเส้นขาวๆยาวนี่อย่าเพิ่งออกไปนะครับไอเส้นรอยป่านี้ค่อยค่อยดูรถฝั่งขวาว่ามีรถมาหรือเปล่าถ้าไม่มีรถมาค่อยออกได้นะครับอย่าไปเหยียบเส้นทึบนะครับนี่วัดพะเนียงแตกนะครับ อ่านี่ครับวัดพะเนียงแตกอ่าไม่รู้ว่าท่านเห็นกันหรือเปล่านะครับอ่าขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ